สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะแม่แอ
สวัสดีค่ะน้องเก
น น้องกาย
ด
เราก็ยังอยู่กันที่ Hokkaido นะคะ
ฮอกโกโลนะคะฮอกโกโล Hokkaido
Hokkaido นะฮะนะ
นะคะ
ก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเรานะคะ สายการบิน
ไทยแอร์เอเชียเอ็กซ์นะคะกับโครงการ
X นะคะ ซัปโปโรโกยกบ้านมันกว่านะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่เมืองโทมามุนะฮะ
ใช
กับ่รีสอร์ท Hoshino Resort นะ เช้านี้กินข้าวกันอยู่นะ
ค่ะ
กินอะไรกันโอ้โหแบบ
เป็นอาหาร
อืมปลาดิบนะฮะอาหารเซตของน้องกายเปิดเปิดเปิดไอ้นี่ให้หน่อยเออ
นะคะเราอยู่ที่ห้องอาหารโซระ
ทอนทอน
ข้าวอบกับปูนึ่ง
อ่าท่านท่าน เออพร้อมกับอาหารตานะคะวิวภูเขาเลยทีเดียว
นี่นี่มีชานมไข่มุกให้กินด้วยคือเขาอะ
อุ้ยมีชานมไข่มุกให้กินด้วยค่ะตักไม่อั้นเลย
ใช้ผลิตภัณฑ์นมจาก Hokkaido
โอ้ยดีดีดีแต่ที่สำคัญน่ะอยากให้ดูอ่ะนี่ วิวที่เราทานอาหารเนี่ยนะฮะเป็น
วิวสกี
วิวภูเขาเลยเนาะเนี่ยโอ้โหแบบภูเขาหิมะพร้อมปกคลุมด้วย ต้นสนหิมะนะฮะเดี๋ยว เดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จเดี๋ยวเราจะไปเล่น
เอ้ยไม่ เล่นน้ำที่
เล่นน้ำก่อน
Mina-Mina Beach นะคะ
อ่าแล้วช่วงบ่ายนะคะอาจจะไปได้ไปเล่นสกีกันนะอ่ะติดตามความสนุกขอทานข้าวกันค่ะ อ่า ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนแล้วคะ
มีนามีนาบี
โอ้อันนี้จะเป็นสระว่ายน้ำในร่มที่ใหญ่มากเลยนะคะ
ค่ะแล้วก็
แล้วก็เขาปรับอุณหภูมิให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะ
ใช่คือเราเข้ามาในเนี้ยอุ่นเลยบางคนอาจจะแบบเฮ้ย
อุ่นเลย ข้างนอกเป็นหิมะเนาะ
มาหน้าหนาวเขาคิดกันว่ายน้ำมาทำไมนี่จะบอกว่ามี
เออ เออ
activity แล้วก็ไม่ต้องกลัวหนาวเลยเพราะว่า
แล้วก็คือแบบข้างในนี่คือแบบเปิดฮีเตอร์แบบโอเค
ค่ะ
นี่ให้ไปดูพนักงานเขาใส่ชุดแบบขาสั้นอะไรอย่างนี้เลย
เออ ค่ะ
คือตอนนี้นี่คือแบบเหงื่อจะแตกแล้วเนี่ย
อ๋อค่ะ <laughs> อ่าอ่าโอเคไปอ่าแล้วความพิเศษของที่ Mina-Mina Beach นะคะเขาก็จะมี
เราสามารถเช่าห่วงยางได้
เช่าห่วงยางแบบนี้ค่ะแบบ เขาเรียกอะไรเปลี่ยนได้เรื่อยๆนะคะนี่นี่นี่
ใช่แบบว่าถ้าจ่ายเงินครั้งเดียวนะคะใช้ได้หมดเลยแต่ว่าใช้ได้แค่ทีละอย่างนะคะแต่ว่าอันนี้
เออแล้วก็ได้หมดเลยอ่ะมา เอาละ ทีละอย่างนะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเรามาพิเศษนะคะก็คือ
พิเศษเขาก็เลยหยิบเท่าไหร่ก็ได้
วันนี้เนี่ยเรามาแบบเขาเรียกว่าเออเจ้าหน้าที่เขาพาเราเข้ามานะคะก่อนเปิดนิดนึงดังนั้นเราเอาได้ทุกอย่างค่ะไปเอากิ้งก่าไปกิ้งก่า <laughs> เกตงงเอากิ้งก่าไหมไม่เอาอ่ะอ่ะอุ้ยมีเจ็ตสกีด้วย <laughs> เอาไปหลายๆอย่างเลยจะได้สวยๆภาพอ่ะ อ่าไปเร็วๆเอาเลย
อันนี้เอาอันนี้
<laughs> อ่ะ
เอาไปเผื่อกายด้วย
ไดโนเสาร์ตัวใหญ่ด้วย เอาไดโนเสาร์ตัวใหญ่เนี่ย
อ๋อ
กับฟลามิงโก้ไปด้วย
นี่ยูนิคอร์นนะ
เอาเหรอนี่ยูนิคอร์นเหรอ dragon อันนี้เป็นมังกร
เออมังกรใช่
<laughs> ไปไปไปเอาไปถมไม่เยอะเลย ถมเฮ้ยอย่าออกมาทางนี้ดิไปออกทางนู้นไปออกทางนู้นอ่ะไป <laughs>
I am so off here.
ไป <laughs> เพียบเลยเพียบเลย จริงๆอันนี้ถ้าปกติจะได้ทีละอันนะฮะ อ่าแต่ว่าอันนี้เรากรณีพิเศษค่ะไปเข้าไปเลยว้า โอ้โห เจ็ตสกี
นี่ตอนนี้นะคะหนูอยู่ในเรือกล้วย เรือกล้วยนะคะนี่ เป็นแบบเรือกล้วยเลยนะคะคล้ายๆเรือพายนะคะแต่เราไม่มีไม้พายค่ะก็เลยต้องใช้มือนะคะ ไปกันเลย น้องกายไปตรงนู้นแล้วนะคะนี่น้องกายไปอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ หนูยังไม่ถึงไหนเลยถ้างั้นไปกันเลยดีกว่า เรือไม่เป็นไรแต่คนลงมาแล้วนะคะเราไปเอาปลาวาฬมาดีกว่าค่ะ ฉลามวาฬนะคะ เอาฉลามวาฬ นี่ ฉลามฉลามวาฬนะคะ ไปกันเลยจ้า ขึ้นมาอยู่บนเรือฉลามวาฬนะคะกายเขาไปถึงนู่นแล้วไปไกลมากเลยกายตามกายทันบ้างดีกว่า มีความสุขค่ะ เดี๋ยวเราเอาเพิ่มนะคะเราจะเอาอันใหญ่ไปเลย แช่น้ำได้ด้วยนะในนี้เป็น แหว่งไปนิดนึง ไปค่ะ ลากไปเลยเลย ลากลงน้ำมาแล้วนะคะ กาย มาเล่นอันนี้แล้ว
ตอนนี้นะห่วงยางเราเต็มเลยค่ะโอ้
ป๊าป๊าไปตรง
นี่ที่สำคัญนะนี่เป็นการเล่นน้ำว่ายน้ำครั้งแรกของเบบี้เกนเลยนะ
ครั้งแรกของ
เอาน้ำไปแตะแตะตัวพอนะเออให้
เดินเอาขาแตะๆพอ
อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยชอบไหมอุ้ยชอบนะ ฮะ ชอบไหม
นี่กางเกงเนี่ย
โอ้ยห้อยตูดเลยค่ะ
กางเกง เกงเฮียกายอะเนี่ย
เบบี้เกน <laughs> ยิ้ม
ยิ้มไหม
เอออามาดูเด็กๆบ้าง ไงคะฮะ หนูเล่นอะไรอยู่คะ
ค่ะ
เอา banana boat เหรอคะ banana boat มันคือมันพลิกคว่ำได้ <laughs> โอ้ยกายกายมีบอลด้วยอ่ะโอ้ อุ้ยเด็กดีว่าไงครับเรียกเด็กดีเหรออุ้ยสบายเลยอ่ะ
เด็กดี
ฮะ
ตีตี
<laughs>
ตี ตี
โอ้ยมีความสุขอ่ะฮะอย่าสาดแรงนะลูก
ดูหน้าสิ เอ๊ะสนุกไหมล่ะ
โอ้สนุกไหมล่ะ
อ่ะสนุกไหมล่ะ
สนุกไหมล่ะ
อ่ะดู
เออคุยด้วยนะ
<laughs> เบบี้เกนอุ้ยชอบ <laughs> ชอบไหมโอ้เบบี้เกน ว่ายนะลงไปอีกนิดนึง ลงไปอีกนิดนึง
เอาแพรส้มไหมหมาหมามันเป็นแพรแบบเรียบๆอะไม่รู้ว่าเรียบหรือเปล่า
อ่าค่อยๆนะ ฮะ โอ้ชอบเลยนะฮะ
โอ้โห
เบบี้เกนนี่ชอบนะ <laughs> โอ้ยตรงนี้แสงสวยกว่าเยอะเลย ทางเนี้ย
โอ้โห
ตอนนี้ทุกคนกำลังมีความสุขนะ
โอ้
ยิ้มหวานดูสิดูสิ
พบหมามาด้วยนะขี้อ้อนเหรอ
อ่า
เออ
<laughs> เออ
ทำเสียงอะฮืออะฮือ
เออเออเออเบบี้เกนมีความสุขมากเลย
อืม
เออ
จุ่มแค่ครึ่งตัวนี้ก็พอข้างบนไม่
<laughs> อ่ะต่อเอางี้คลิปนี้เราตัดตรงนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะเราจะให้เล่นน้ำกันโดยที่จะต้องพุ่งจากอันนี้ไปยังภารกิจต่างๆเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะคะใครอยากมาก็มาได้ที่ Mina-Mina Beach นะ Hoshino Resorts Tomamu ค่ะเอาวันนี้บ๊ายบายค่ะ เกตบ๊ายบายลูก รับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปของเราอยู่
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกริ้งเพื่อติดตามกันด้วยนะคะเอาบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย